พี่กู้ภัยใจกล้าเผชิญหน้ากับงูบองหลาตัวบิ๊กเบิ้มด้วยมือเปล่า เฮ้ยคุณโอ้โหใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากน่ากลัว
ใหญ่มากแบบมือกำไม่มิดอ่ะ
โอ้ใหญ่
เฮ้ยนี่คือบองหลาตัวใหญ่มากเลยนะ
โอ้ย
มันโอ้โหขนลุกเลยอ่ะ
โอ
โอ้คุณอันนั้นนี่ดูพี่กู้ภัยเขาจับมาแบบละมุนละม่อม
้ย ดู
เออแล้วจับ
ใช้มือเปล่า
มือเปล่าด้วย
ค่อยๆจับจับจับออกมา
ดึงออกมานี่งูหรือสายยางครับ
โอ้โหยาวมาก
สายยางดับเพลิงเลยนะฮะ
เออจริงดูสิ
คุณ แล้วตัวใหญ่ดำมาเมื่อมเลย
อุ้ย
ผู้ใช้ TikTok กู้ภัยอบต.อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะคะได้รับแจ้งเหตุด่วนว่าเจองูบองหลาหรือว่าจงอางนะขนาดใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มเลยมันเลื้อยเข้ามาอยู่ในบ้านของชาวบ้านในพื้นที่
อืม หืม
พอไปถึงเขาก็ต้องถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ด้วยนะแต่ที่ระทึกกว่านั้นพี่กู้ภัยคนนี้เขาจับด้วยมือเปล่าอ่ะ
เออ
ขนลุกเลยนะแรกๆเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยค่อยๆใช้วิทยายุทธก็คือเหมือนแบบค่อยๆแบบละมุนละม่อมจริงจับหัวมันก่อน
อ่ะ
แล้วค่อยๆดึงออกมาลากออกมา จังหวะที่เราเห็นงูอ่ะตกใจจริงนะคุณเพราะงูมันตัวยาวมาก
เนาะ โอ้โห
น้ำหนักเกือบ10 กิโลกรัมนะคะ
เป็น10 โลเลยเหรอ
ใช่ความยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3 เมตรนี่แหละ
ไม่น้อยนะ
อุ้ยงูบองหลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
งู
จริง
จงอาง3 เมตรเนี่ย
น้ำหนัก10 กิโลอ่ะ
แต่จริงๆเราเคยเห็นยาวกว่านี้นะ4 เมตร5
ค่ะแต่อันนี้มันบุกเข้ามาอยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะ
เมตรก็เคยมี โอ้แต่นี่ถือว่าใหญ่นะ
ใหญ่มากนะแล้วดูคุณพี่เขาจับแบบง่ายดายอ่ะมาดูชาวเน็ตดีกว่าเห็นไหมคุณพี่เขาจับเหมือนจับลูกแมวเลยค่ะ
โอ โอ้โห เมียเมียจะบ้า
คุณดูดิจริงๆคือเขาจับแบบนุ่มนวลน่ะนี่จงอางนะคุณ
เออ จริง
คือเขาต้องมีแบบเทคนิคแหละเนาะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะเอามาให้ดูกันถ้าเกิดเจองูไม่ใช่ว่าใครจะไปจับงูได้แบบคุณพี่เขานะ
เออ
เรียกเจ้าหน้าที่หรือพี่กู้ภัยที่เขามีความชำนาญในการจับงูแบบเนี้ยใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะแล้วก็ขอบคุณภาพจาก TikTok ช่องนี้ด้วยนะคะคุณบังชาหนึ่งนะจ๊ะ
ดีแล้วที่เตือนคุณผู้ชมแบบนี้น้องๆหนูๆดูเราอยู่
เนาะ จริง
บอกเอาน้องใบตองใครเล่าจับงูง่ายๆ
แง่ง
สบายๆเดี๋ยวหนูไปจับงูให้แม่
ไม่ได
เออ
เอาบับเข้าเบ้าตาเลยนะ
้
ไม่ได้ไม่ได้ของเล่น
ทำไมเบ้าตาอย่างเดียวสิ
เออ
โอ้โห
โอ้น่ากลัวมากเลยอะ